หันธมยังพุทธสะภควโต ปุพพภาคนมการังกโรมเส เชิญเถิด เราทั้งหลายจงทำความนอบน้อมอันเป็นส่วนเบื้องต้นแด่พระพุทธเจ้าเถิด บริเวณผนังทั้งด้านทิศเหนือและทิศใต้ของพระอุโบสถนั้น ส่วนบนเป็นรูปเทวดาชุมนุม โดยแบ่งเป็น3ระดับชั้น ชั้นบนสุดเป็นเทวดา ชั้นกลางเป็นเทวดาและครุฑ และชั้นล่างเป็นเทวดาและยักษ์
ต่างกันที่จุดหมายสุดปลายฟ้าขึ้นอยู่กับ ความพอใจ สุขหรือทุกข์เพียงไหนอยู่ที่ใจของเราจะเลือกเอาอย่างที่เคยฝันเคยใฝ่ บนถนนนักฝันทางเลือกเดินตั้งมากมายหากพอใจในอุปสรรคก็ช่างมัน หนทางที่เราได้ก้าวเดินบางครั้งอาจดูเพลิดเพลินบางคราวอาจดูยากเย็นแต่ก็คงมีผู้คนที่เราไม่เคยเห็น อาจเป็นคนที่เคยได้ก้าว
ส่วนล่างของจิตรกรรมฝาผนังทั้งทางด้านทิศเหนือและทิศใต้นั้นอยู่ระหว่างช่องหน้าต่าง โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 12 ห้อง ฝั่งทิศเหนือ 6 ห้องนั้นประกอบด้วยทศชาติบารมีตั้งแต่ชาติที่ 1 ถึงชาติที่ 6 ก็คือพระเตมีใบ้จนถึงพระภูริทัตกุมาร ในขณะที่ฝั่งทิศใต้นั้นเริ่มต้นที่ชาติที่ 7 ก็คือองค์จันทกุมารและสิ้นสุดที่พระเวสสันดร โดยเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกนั้นมีใจความถึง3ห้องด้วยกัน ทศบารมี คือบารมีที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญ10ประการในมหาชาติ เรียกว่าทศชาติชาดก ได้แก่ มหาชาติที่1 พระเตมี ผู้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี คือการบำเพ็ญตนอย่างผู้ละทางโลก พระราชโอรสเตมี เกรงว่าการขึ้นครองราชย์จะต้องทำบาป เช่น การสั่งลงพระราชอาญานักโทษ จึงแสร้งทำเป็นง่อย หูหนวก เป็นใบ้อยู่นาน 16 ปี แม้จะถูกทดสอบด้วยสิ่งที่น่ากลัวต่างๆ จนพระบิดาสั่งให้สารถีนำพระเตมีใบ้ไปฝังเสียที่นอกเมือง เมื่อถึงนอกเมืองแล้ว พระเตมีจึงแสดงตนยกราชรถกวัดแกว่ง เพื่อให้นายสารถีทราบว่าตนปกติดี ก่อนจะไปออกบวชในป่าถือศีลพรหมจรรย์ มหาชาติที่สอง พระมหาชนก ผู้บำเพ็ญเพียรว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร7 วัน 7 คืน เพราะเรือสินค้าของพระองค์แตก พระมหาชนกได้กล่าวแก่นางเมขลา เทพธิดาผู้รักษาสมุทรว่า คนที่ทำความเพียร แม้จะต้องตายไปในขณะที่ทำความเพียรอยู่ ก็จะไม่มีผู้ใดตำหนิ เพราะได้ทำหน้าที่เต็มกำลังแล้ว นางมณีเมขลาจึงสรรเสริญความเพียรและอุ้มพระมหาชนกเหาะไปจนถึงฝั่งเมืองมิถิลา ขณะที่นอนพักนั้น ราชรถเสี่ยงทายแล่นมาหยุดอยู่เบื้องหน้า ได้ขึ้นครองราชย์ปกครองเมืองมิถิลาอย่างมีความสุข มหาชาติที่สาม พระสุวรรณสาม ผู้บำเพ็ญเมตตาบารมี พระสุวรรณสามดูแลบิดามารดา ซึ่งเป็นดาบสตาบอดในป่า พระกุมารเปี่ยมด้วยเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย เมื่อจะไปที่ใดก็มีสัตว์ป่าห้อมล้อม กบิลยักขราชออกมาล่าสัตว์ ยิงธนูสู่กลางฝูงสัตว์ จึงถูกสุวรรณสาม สุวรรณสามก็มิได้โกรธแค้น เพราะจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา เมื่อฝากฝังบิดามารดาตาบอดแล้วก็เสียชีวิต แต่ด้วยเมตตาบารมีทำให้ฟื้นและบิดามารดากลับมามองเห็นปกติ มหาชาติที่สี่ พระเนมิราช ผู้บำเพ็ญอธิษฐานบารมี หรือความตั้งมั่นในการเจริญกุศลเพื่อขัดเกลากิเลส พระราชาเนมิราชเป็นผู้รักษาศีล เป็นครูสอนให้ราษฎรทำความดี ราษฎรเมื่อเสียชีวิตก็ไปจุติเป็นเทวดาบนสวรรค์ และปรารถนาให้พระเนมิราชขึ้นไปประทับบนสวรรค์ด้วย พระอินทร์จึงส่งราชรถมารับ ระหว่างทาง พระเนมิราชได้ชมดินแดนนรกและสวรรค์ชั้นต่างๆ เมื่อประทับในสวงสวรรค์สนทนาธรรมครบ7 วันแล้ว ก็เสด็จกลับโดยให้เหตุผลต่อพระอินทร์ว่า สวรรค์เป็นผลบุญของผู้อื่น ตนปรารถนาจะรับผลบุญตามสิทธิอันควรแก่ตนเอง เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ พระองค์ทรงตั้งมั่นในการทำความดี รักษาศีล บริจาคทาน เมื่อสิ้นอายุขัยก็ได้จุติในชั้นพรหมตามที่ได้ประพฤติพรหมจรรย์อธิษฐานบารมี มหาชาติที่ 5 พระมโหสถ ผู้บำเพ็ญปัญญาบารมี เป็นบุตรเศรษฐี มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ผู้คนขอให้ช่วยแก้ไขปัญหาอยู่เสมอ จนชื่อเสียงเลื่องลือไปถึงพระเจ้าวิเทหราชแห่งกรุงมิถิลา รับมโหสถไว้เป็นราชบุตร แม้จะถูกริษยาจากพราหมณ์ราชบัณฑิตทั้งสี่ พระมโหสถก็ได้ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา รวมทั้งคลี่คลายปัญหาศึกสงครามของบ้านเมือง พระมโหสถได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีสติปัญญาและคุณธรรมอันประเสริฐ ประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควร มหาชาติที่ 6 พระภูริทัต ผู้บำเพ็ญศีลบารมี คือการรักษาศีลมิให้ขาดแม้จะตกอยู่ในอันตราย พระภูริทัตเป็นเจ้าชายพญานาคซึ่งรักษาศีล ไม่ทำร้ายผู้ใดแม้จะมีฤทธิ์มาก จนต้องถูกพราหมณ์ชั่วจับตัวไปออกแสดงหาลาภสักการะ แต่ก็มิได้ทำร้ายพราหมณ์ ยอมถูกทรมานเพื่อรักษาศีล และรอดพ้นจากพราหมณ์โดยไม่ต้องใช้กำลัง มหาชาติที่ 7 พระจันทกุมาร ผู้บำเพ็ญขันติบารมี คือความอดทนอดกลั้น แม้จะถูกพราหมณ์กันทหารผูกพยาบาท เพราะสูญเสียลาภสักการะ เมื่อสบโอกาส พราหมณ์กันทหารก็ล่อลวงพระราชา ให้บูชายัญพระจันทกุมารหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งพระจันทกุมารเปี่ยมด้วยขันติไม่เอาความ จนกระทั่งครั้งสุดท้าย ด้วยบารมีความอดทนอดกลั้นของพระจันทกุมาร พระอินทร์และเหล่าเทวดาจึงเสด็จมาทำลายพิธีบูชายัญ มหาชาติที่ 8 พระนาถมหาพรหม ผู้บำเพ็ญอุเบกขาบารมี มีใจเป็นกลางด้วยกุศลจิตไม่หวั่นไหว เมื่อพระเจ้าอังคติราชครองเมืองมิถิลา ได้หลงเชื่อชีเปลือยว่าบุญบาปไม่มีจริง ทำให้เพิกเฉยต่อการปกครองบ้านเมืองให้เป็นปกติสุข พระธิดารุจาจึงอธิษฐานขอให้เทวดาช่วยพระบิดาผู้หลงผิด พระนาถมหาพรหมจึงแปลงเป็นฤาษีหาบทองคำเหาะลงมาโปรดพระราชา แม้ว่าพระราชาจะหลงผิดดื้อดึงเพียงใด พระมหาพรหมก็ทรงอุเบกขามิได้ไม่พอใจ ไม่ใช้อำนาจของตนทำร้ายพระราชา พระนาถฤาษีสอนพระราชาจนเข้าใจ ให้ละเว้นการประพฤติชั่วทั้งหลาย ประพฤติแต่ความดี คบคนดี และให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มหาชาติที่ 9 พระวิทุรบัณฑิต ผู้บำเพ็ญสัจจะบารมี คือพูดจริง ทำจริง และจริงใจ วิทุรบัณฑิตเป็นอำมาตย์ของพระเจ้าเการพ ได้ตัดสินข้อโต้เถียงของพระอินทร์ พญาครุฑ พญานาค และพระเจ้าเการพ ซึ่งโต้เถียงกันว่าใครมีศีลเลิศกว่าของผู้อื่น วิทุรบัณฑิตตัดสินโดยแสดงธรรมประกอบ และตอบโดยสัจจะไม่เข้าข้างนายของตน เมื่อมเหสีของพญานาคทราบเรื่อง ก็อยากฟังธรรมจากวิทุรบัณฑิตบ้าง จึงแกล้งป่วย ขอให้นำหัวใจของวิทุรบัณฑิตมารักษา ปุณณกยักษ์จึงได้ไปท้าแข่งสกาชนะพระเจ้าเการพ โดยขอวิทุรบัณฑิตเป็นของเดิมพัน วิทุรบัณฑิตก็รักษาสัจจะยอมตามปุณณกยักษ์ไป ระหว่างทางยักษ์พยายามฆ่าวิทุรบัณฑิตด้วยวิธีต่างๆ แต่ไม่สำเร็จด้วยสัจจะบารมีคุ้มครอง มหาชาติที่ 10 พระเวสสันดร ผู้บำเพ็ญทานบารมี เป็นโอรสพระเจ้าสนชัยแห่งเมืองสีพี พระเวสสันดรเป็นผู้ที่สละได้ทุกสิ่ง ครั้งหนึ่งได้ยกช้างปัจจัยนาค ช้างคู่เมืองสีพีให้แก่เมืองอื่น ทำให้ชาวเมืองสีพีโกรธเคือง ขอให้พระราชาขับไล่พระเวสสันดรออกจากเมือง พราหมณ์ชูชกตามไปหาพระเวสสันดรในป่า โดยวางอุบายให้พรานป่าและอจุตะฤาษีบอกทาง ชูชกขอบุตรธิดาคือ กันหาและชาลีจากพระเวสสันดร แม้กันหาและชาลีจะไปซ่อนตัวในสระบัว พระองค์ก็ยังร้องเรียกให้บุตรธิดาออกมา เพื่อยกให้เป็นทานแก่พราหมณ์ ในขณะที่นางมัตสีพระชายาออกไปหาผลไม้ ได้ถูกสิงห์และเสือ ซึ่งพระอินทร์จำแลงมา เพื่อกันไม่ให้นางกลับมาเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดร พระอุโบสถของวัดใหญ่อินทารามพระอารามหลวง มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความเก่าแก่กว่า 600 ปี ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ภาพดั้งเดิมวาดด้วยสีฝุ่น แม้ว่าจะได้รับการบูรณะมาแล้วหลายครั้ง แต่โครงเรื่องและภาพยังเป็นเช่นเดิม หากเราได้มีโอกาสมาชื่นชมความงามของจิตรกรรมฝาผนังที่นี่ เราอาจจะได้ค้นพบข้อคิดคติเตือนใจบางอย่างที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน นอกเหนือจากที่ได้ชมความงดงามของจิตรกรรมฝาผนัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการชลบุรีบ้านเราของเราในตอนนี้ จะสามารถถ่ายทอดความงดงาม และคติสอนใจบางประการสู่ท่านผู้ชมได้ พบกันใหม่กับรายการชลบุรีบ้านเราในครั้งต่อไปสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
ที่นี่ไม่ขัดข้องหนอ ที่นี่ไม่วุ่นวายเนาะไม่ต้องทุกข์ท้อไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา สิ่งใดไม่ต้องไขว่คว้าสิ่งใดไม่ต้องยึดเอา โลกนี้ว่างเปล่าความสุขนั้นคือการปล่อยวาง ที่นี่ไม่ขัดข้องเนาะที่นี่ไม่วุ่นวายเนาะไม่ต้องทุกข์ท้อไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา สิ่งใดไม่ต้องไขว่คว้าสิ่งใดไม่ต้องยึดเอาโลกนี้ว่างเปล่าความสุขนั้นคือการปล่อยวาง